ไป Ibiza นะคะ เป็นเกาะสวาทหาดสวรรค์ขึ้นชื่อว่าเป็นเกาะ Party ของโลกเลยทุกคน
เท่าไหร่คะแก้ว สี่ร้อยค่ะ สี่ร้อยกว่าบาทเองเบาๆเบา
ตอนนี้นะคะก็จะประมาณบ่าย
คูณห้า
ฮัลโหล สวัสดีค่ะ กลับมาพบแท็บแล้วนะคะในช่อง Tabbii.K คลิปนี้นะคะ เห็นหลายๆคนออกจากบ้านไม่ได้ ซึ่งรวมถึงตัวแท็บเช่นกันนะคะ จริงๆแล้วอะเรามีสต็อกแบบ footage เกี่ยวกับการเที่ยวต่างประเทศเยอะมากนะคะ แต่ว่าไม่เคยลงเพราะว่าเมื่อก่อนอะทำเองตัดเองก็ขี้เกียจนะคะ แต่ตอนนี้มีทีมงานแล้วก็เลยคิดว่าแบบเอออยากจะมาแชร์ประสบการณ์ให้เพื่อนๆดูกันนะ ชื่อช่วงว่าเที่ยวทิพย์จ้า <laughs> คลิปนี้นะคะแทบจะพาทุกคนไป Ibiza นะคะ เป็นเกาะสวัสดหาดสวรรค์นะคะ ซึ่ง Ibiza เนี่ยขึ้นชื่อว่าเป็นเกาะ Party ของโลกเลยทุกคน เกาะเนี้ยเต็มไปด้วยคลับดังๆ ดีเจดังๆเลย ต้องบอกก่อนเลยว่าคลิปนี้อัดมาเป็นหลายปีแล้วนะ ประมาณ สองสาม ปีได้แล้วอะซึ่งการแต่งหน้าเมื่อก่อน อันนั้นคือเรียนปริญญาโทอยู่นะคะ ยังไม่ได้เรียนแต่งหน้า ซึ่งก็จะอาจจะแต่งไม่สวยขนาดนี้นะ อย่าบ่นกันไปนะคะ แล้วก็ช่วงนั้นคือแบบแต่งตัวใส่ฟอร์จัดเต็มมาก อาจจะได้เห็นแท็บในมุมใหม่ๆ ที่แบบไม่เคยเห็นในคลิปปกตินะคะ ถ่ายตอนที่ยังไม่เป็นยูทูบเบอร์นะคะทุกคน เพราะฉะนั้น skill การพูดหรือว่าการถ่ายอะไรอย่างเงี้ยอาจจะไม่ดีเท่าตอนนี้นะคะอ่ะจะเป็นยังไงตามไปดูกันเลยจ้า บอกเลยว่าคลิปนี้สนุกแน่นอน
Ibiza เกาะสวรรค์แห่งการ Party จ้า เกาะ Ibiza ประเทศ Spain นะคะ ถือเป็นเกาะที่สาวก อี ดี เอ็ม หลายๆคนอยากจะไปมาก เพราะว่าเป็นเกาะที่มีชื่อเสียงในการ Party แบบจัดเต็มเลยนะ เพราะมันมีกิจกรรมให้ทำเยอะมากๆ แถมมีดีเจระดับโลกปังๆ มาที่นี่ตลอดเวลานะคะ ยิ่งช่วงก่อนหมดซัมเมอร์นะ ไม่ว่าจะเควิน ฮาริส ฮาร์ดเวล มาติน กาลิก สตีฟ อาโอกิ ทุกคนสามารถเจอได้ที่ Ibiza นี้นะคะทริปนี้แท็บนั่งเครื่องจากลอนดอนมาลง Ibiza Spain นะคะ ใช้เวลาประมาณ ถ้าจำไม่ผิดนะ ก็คือ สาม ชั่วโมงนิดๆเนาะ แล้วเพื่อนร่วมทริปของแท็บนะคะ ก็คือคุณแก้วเจ้าแม่สาย Party นั่นเองนะคะ พอเครื่องลงนะคะ ก็รู้เลยว่าร้อนมาก ร้อนไม่ไหว อุณหภูมินี่ก็คือแบบ สามสิบ ได้เหมือนเมืองไทยเลยนะจ๊ะซึ่งการเดินทางมาในครั้งนี้นะคะ แท็บพักที่โรงแรม Grand Palladium Palace นะคะ สาม คืนอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบเจ็ด ยูโรจ้า หรือประมาณ สี่หมื่ หมื่นสี่พันหกร้อย นะจ๊ะ โรงแรมนี้นะคะมี สอง ฝั่งนะจ๊ะ เรียกว่าฝั่ง White Sand กับฝั่ง Palace ซึ่งรอบนี้แท็บอยู่ฝั่ง Palace ค่ะ ซึ่งโรงแรมนี้นะคะ ราคาค่อนข้างสูงนะคะ แล้วบวกกับช่วงนี้เป็นช่วง High Season จะมีดีเจดังๆ มาเล่นที่ Ibiza เยอะนะคะ ราคาก็เลยยิ่งจะแพงมากนะคะ ช่วงนี้ แต่มันก็แอบคุ้มนะทุกคน เพราะว่าราคาเนี้ยทุกอย่าง Inclusive หมดเลย ไม่ว่าจะเป็นเครื่องดื่มอาหาร สาม มื้อนะคะ แล้วก็ยังมีsnack อีกด้วยค่ะ ห้องที่แท็บเลือกอยู่ในวันนี้นะคะ ก็คือห้อง Superior เพราะว่าเพื่อนแท็บอะชอบอาบแดดมาก แต่ส่วนตัวแท็บก็คือหลบอยู่หลังแดด เริ่มต้นทริปนะคะ ก็ต้องมาจิบแชมเปญเบาๆนะจ๊ะ แต่คุณแก้วก็เปิดไม่ออก อาหารก่อนไป Party ในวันนี้นะจ๊ะ อร่อยไม่อร่อยก็ดูจากหน้าคุณแก้วนะ happy มาก ตอนนี้กำลังไปไหนกันคะ พาชา วันนี้มีบ๊อบซินแคลร์มานะคะ
ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนกันคะแก้ว
พัชชา พัชชา พัชชา
วันนี้นะคะแท็บมาเที่ยวที่ร้านพัชชานะคะ ซึ่งร้านนี้บอกได้เลยว่าเป็นหนึ่งในห้าร้านดังที่สุดใน Ibiza นะคะ แล้ววันนี้นะคะมีบ๊อบซินแคลร์มาเล่นด้วยนะคะ ซึ่งเป็นศิลปินโปรดของแท็บอีกหนึ่งศิลปินนะ ก็เลยต้องมาดูแบบจัดเต็มแน่นอนค่ะ ซึ่งพัชชาคลับนะคะก็จะมี สาม โซน มีโซนเพลงเทคโน โซนเพลงละตินนะคะ แล้วก็โซนเพลงยุค เก้าสิบ นั่นเอง ซึ่งโซนยุค เก้าสิบ นี้ต้องบอกเลยว่าเป็นห้องโปรดแทบจริงๆนะคะ เพราะว่ามีเพลงฮิปฮอปดังๆ แล้วเราแบบคุ้นเคยมาตั้งแต่เด็ก Good morning นะคะทุกคน จริงๆก็ไม่ morning หรอก เพราะว่าตื่นสายมาก ไปไหนกันคะแก้ว
เราจะไปทะเลค่ะ
ร้อนมากเลยนะคะ ดำมาก ตอนนี้ก็คือตากแดดจนดำนะคะ ที่นี่นะคะจะดังเรื่อง Party เมื่อคืนก็ไป Party มาชื่อร้านพาชานะคะ กลับมาประมาณตีห้าวันนี้นะคะจะไปที่ร้านยูชานะคะ มีคอนเสิร์ตของไคโก้นะคะ แต่จริงๆนะ Ibiza ถ้าเกิดไม่มี Party ก็คงไม่มีอะไร เพราะว่าหาดมันก็ไม่ได้สวยเมืองไทยสวยกว่าเยอะ แต่ว่า Party มันก็สนุกนะคะ ขณะนี้นะคะก็นั่งตากแดดกันอยู่ที่สระว่ายน้ำของ Grand Palladium Hotel นะคะ ตอนนี้ก็กิน Love on the Beach นะคะ ที่นี่ก็เขาก็จะแจกเครื่องดื่มฟรี อะไรก็ฟรีหมดทุกอย่างเช้ากลางวันเย็นแล้วก็เครื่องดื่มนะคะ
แก้ว
โอ้ช่วยอ่ะ
วันนี้ที่แอปเลือกมาเที่ยวนะคะ ก็คือร้านอูชัวยานั่นเองนะคะ ซึ่งค่าเข้าอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบแปด ยูโร หรือประมาณ สองพันสามร้อยยี่สิบ บาทนะคะ ก็คือโดนไปเบาๆอีกแล้ว ซึ่งร้านเนี้ยที่แอปเลือกมาเที่ยวในวันนี้ เพราะว่ามีดีเจ Kygo มาเล่นนะคะ ซึ่งเครื่องดื่มที่ Ibiza นะคะ ต้องบอกเลยว่าแพงหูฉีกมากๆ
เท่าไหร่คะแก้ว สี่ร้อยค่ะ สี่ร้อยกว่าบาทเองเบาๆเบา
อูชวายาจะเปิดถึงแค่เที่ยงคืนเท่านั้นนะคะ เราก็เลยคิดว่าเราจะได้กลับบ้านกันเร็วหน่อยและพักผ่อนนะคะ แต่หารู้ไหม กลับบ้านไหมคะ
อยากกลับบ้านมาก อันนี้บ้าน อันนี้บ้าน อันนี้บ้านค่ะ
ตอนแรกว่าจะกลับบ้านอยู่ดีๆ
เห็นบ้านใหม่แล้ว
ได้คูปองมา ลด ยี่สิบ ยูโร เลยได้ไปดู Afrojack แล้วก็มีใครอีกนะคะ Hardwell ใช่ไหม ชื่อร้านอะไรคะ
ไฮ
มาต่อกันที่ร้านไฮนะคะ ร้านนี้ก็ต้องบอกเลยว่าจัดเต็มสุดๆ เพราะมีหลายโซนมากเลยนะ อันนี้เป็นอีกหนึ่งในร้านโปรดแท็บเลยนะ กล้าพูดได้เลย เพราะว่าไป Ibiza มาสองรอบนะคะ ก็ชอบมากร้านนี้ ซึ่งเครื่องดื่มในร้านนี้นะ
เท่าไหร่คะ ประมาณห้าร้อยบาทค่ะ
ทิ้งอะไรคะคืนนี้
เอาโกยแก้เลยฟูค่ะ
เท่าไหร่เอ่ย
แค่พันเดียวเองค่ะ แค่เนี้ย
เช้าวันที่สามนะคะเราก็มากินบุฟเฟ่อีกฝั่งหนึ่งของโรงแรมค่ะ ซึ่งฝั่งนี้นะคะบอกเลยว่าอาหารจัดเต็มมากวันนี้มาดูอะไรคะ
เดวิด
เดวิดเวต้าค่ะ ที่ยูชัวนะคะ ที่เดิมกับเมื่อวาน แต่เดี๋ยววันนี้จะไปดูมาตินกาลิกต่อค่ะ
Ibiza! Are you guys ready?
ที่อูชัวยานะคะ มันก็จะมี สอง โซนนะคะ ก็คือโซนตั๋วธรรมดาจะอยู่ด้านล่าง แล้วก็โซนตั๋วแบบพิเศษจะอยู่ด้านบนจ้ะ แล้วเราได้รับเชิญจากหนุ่มๆขึ้นมาโซน วี ไอ พี จ้า ต้องบอกอย่างนี้นะคะว่ามันคือเมื่อ สอง ปีที่แล้วนะจ๊ะ เพราะว่าถ้าเป็นตอนนี้โดนคุณโอ๊คฆ่าแน่นอนจ้า
ตอนนี้เราอยู่กันที่ไหนคะ
เราอยู่ที่ไฮ Ibiza
มาทำอะไรเอ่ย
มาดูเอ่อ Martin Garrix
กลับมาร้านเดิมจ้า ชื่อร้านไฮเนาะ อันเนี้ยคือมาแล้วเมื่อวาน แต่วันนี้มี Martin Garrix เราก็เลยต้องมาซ้ำค่ะ
กำลังกลับบ้านค่ะ ทำไมรีบกลับอ่ะ Martin Garrix ยังไม่จบเลย
อะไรวะ Martin Garrix
นางเมานะคะ
วันนี้นะคะเราพามาเที่ยวที่ย่าน Ibiza Old Town นะคะ
เราจะพาไปเที่ยวที่ไหนคะวันนี้ โอทาวนะคะ Ibiza โอทาว
เราต้องเราต้องไปปราสาทด้วย จะไปปราสาทด้วย
ติดทะเลเลย
ซึ่งย่านเนี้ยมันจะมีร้านขายของน่ารักน่ารักเต็มไปหมดเลย ก็เหมือนมันพวกแบบ souvenir ของพื้นเมืองของเขา แล้วก็มีร้านอาหาร Spain ให้เลือกกินเยอะแยะมากมายนะคะ ไม่ใช่แค่ร้านอาหาร Spain อย่างเดียวนะ มีอาหารอิตาเลียนอาหารฝรั่งเศสเต็มไปหมดเลยทุกคน เมื่อเดินเล่นรอบๆ Ibiza Old Town เสร็จแล้วนะคะ เราก็มาเดินขึ้น Fortress นะคะ Fortress นี่ก็คือป้อมปราการนะคะ ซึ่งเราต้องเดินขึ้นไปไกลมากเลยค่ะทุกคน
ตอนนี้นะคะก็เดินมาไกลมาก
โอ้โหหน้า
คือปราสาทมันอยู่สูงมาก ปราสาทหรือ church สรุป
เรายังไม่รู้
คาสเดอร์
เราต้องไปดู
โอ้โหหน้าไม่ลงเลย
นี่นะคะทุกคนวิวรอบเมือง Ibiza ซึ่งจุดเนี้ยจะเห็นได้ทั้งสองฝั่ง ซึ่งบอกเลยว่า Fortress เนี่ยเป็นจุดที่ทุกคนจะต้องมานะคะ เพราะว่าถ่ายรูปสวยมากแล้วก็เห็นวิว Ibiza แบบจุกๆเลย
สำหรับเกาะ Ibiza ที่ Spain นะคะ ก็ถือเป็นอีกหนึ่งเกาะที่แท็บแบบชอบมากๆเลยนะคะ ถ้าเพื่อนๆได้มีโอกาสเนี่ย ก็ควรจะไปนะสำหรับสายปาร์ตี้เลยนะ ส่วนเรื่องค่าใช้จ่ายก็คือค่อนข้างสูงนะคะ ถ้าไปประมาณ สาม คืนก็เสียเยอะอยู่อะค่าโรงแรม ค่าเข้า ค่า drink ค่านู่นค่านี่ นี่ขนาดคือแบบไม่ได้เสียค่าข้าวนะ เพราะว่าโรงแรมมัน inclusive หมด ถ้าเสียค่าข้าวนี่ก็คือตายหนึ่ง แล้วส่วนใน Ibiza Old Town นะคะ ก็คือมี มุมให้ถ่ายรูปเยอะแยะไปหมดเลย อาหารก็คือมีเยอะหลากหลายชาตินะคะ อย่างที่บอกว่ามันเป็นเกาะที่ชาวต่างชาติอะยกให้เป็นเกาะปาร์ตี้ของโลกเนาะ เพราะฉะนั้นน่ะความวาไรตี้ของอาหารนะมันจะเยอะมากนะ ถ้าเกิดตอนนั้นเป็นยูทูบเบอร์แทบก็คงอัดมาให้เพื่อนๆดูแบบจุกๆแน่นอนนะคะ คลิปนี้นะคะ ก็ลองทำออกมาให้เพื่อนๆดูก่อนดู feedback ว่าถ้าเพื่อนๆชอบอ่ะเมนมาบอกแท็บหน่อยจะได้มี อี พี ต่อไปนะคะ เพราะว่าจริงๆอ่ะฟุตแท็บมีเยอะมากๆเลยทุกคน เป็นฟุตประเทศนู้นประเทศนี้ประเทศนั้น ห้าหก ประเทศอ่ะถ้าเพื่อนๆอยากดูก็บอกแท็บนะ รับรองว่าถ้าเกิดเพื่อนๆชอบแล้ววิวดีนะคะ เดี๋ยวมีคลิปเที่ยวทิพย์ อี พี สอง แน่ๆนะคะอ่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ต้องลากันไปก่อน ถ้าเพื่อนๆชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ไปแท็บด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ เพราะว่าจะได้แจ้งเตือนเวลาคลิปมาใหม่นะคะ โอเค วันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย